เอาละมาครับเดี๋ยววันนี้คลิปนี้เนี่ยก็จะมาพักการรีวิวนักเตะกันสักหน่อยนะครับแล้วเราจะมาเปิดแพ็คอ่า English Midfield กันนะครับมีตัวที่ผมชอบด้วยนะก็คือเดวิดแมคแฮมครับกับมาเกเลเล่นะที่ผมอยากได้เลยสองคนนี่นะแต่แพทนี้เนี่ยผมจะเอาแค่คนเดียวก็พอนะครับใครก็ได้ผมก็จะพอแล้วเพราะว่าผมประหยัดทองดีกว่านะ ตอนแรกนะครับผมคิดว่า booster ของแมคแฮมเนี่ยอาจจะเป็นพวกอ่าการจ่ายบอลใช่ไหมแต่พอมาดูจริงๆเนี่ยเป็นพวกของการยิงไกลครับที่ cover จบสกอร์อะไรพวกเนี้ยอ่าเล่นลูกเล่นลูกตั้งเตะนะครับแล้วก็ปั่นโค้งและส่วนของมาเกเลเล่เนี่ยเขาจะบวกเพิ่มพลังป้องกันนะครับส่วนของโรซิสกี้เนี่ยผมไม่ได้ดูนะแต่รู้สึกว่าจะเป็นสายเดียวกับเมสซี่มั้งเลี้ยงบอลจ่ายบอลนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นจากตัวฟรีกันก่อนนะครับอันนี้เมื่อกี้ผมใส่สูตรไงไม่รู้ว่าใส่แล้วได้อะไรนะครับใส่ใส่ไปเถอะนะเผื่อฟลุกนะ อ่ากดไปครับ ยังไง ตัวแรกเนี่ยผมจริงๆผมอยากได้แบ็คแฮมมาเกเลเล่เพราะว่าเขาเป็นอ่าเขาเคยเป็นตำนานของเรอัลมาดริดด้วยนะครับส่วนตัวนะ โอเคไม่ได้ว่ะแต่ได้ตัวไฮไลท์แทน ซึ่งตัวไฮไลท์ก็จะเป็นพวกมิดฟิลด์เลยนะอ๋อนี่ครับกองกลางของไบรตันครับ นะ โอ้หน้าไม่เหมือนเลยจะเป็ด <laughs> เดโฟวะเออกองกลางไบรตันเดโฟฮะ อาชีพบิด ดาฮอนเออเดโฟบ้าว่าดาว <laughs> มั่วซั่วไปเรื่อยเดาชื่อคนมั่วไปเรื่อย เอาละครับแล้วก็มาถึงช่วงสบายเนื้อสบายตัวนะครับเติมมาแล้วครับผมกะเอาแค่ตัวเดียวก็พอนะจัดไปครับกับสิบตัวแรกครับ โอเค ไว้สีขาวไม่เชื่อเว้ย เฮ้ยใครวะ ฮอยลุนโอเคต้องกดต่อแล้วอย่างเงี้ยต้องแบบต้องไม่ใส่สูตรใหม่นะต้องไปเรื่อยๆฮะ โอเคครับไป ยังไง อ่าไม่มีการหลอกล่ออะไรทั้งนั้นครับไปเลยครับ โอเคครับก็ได้ไฮไลท์ <laughs> เออมันมีไฮไลท์ผสมด้วยผมว่าดีนะ และโรดี้อ่ะคือดีมากๆเลยนะเว้ยพลังร้อยเลยนะโรดี้อ่ะน่าเล่นมากครับโรดี้ โอเคพูดถึงก็มาเลยครับ <laughs> นี่ครับโหดมากครับ โหดจริงโหดจริงโรดี้ร่างนี้ และแล้วผมก็มาเจอกับเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าโดนจนชินครับคุณดูเห็นอะไรนั่นไหมอยู่ที่แปดสิบเก้าใบแล้วครับผมกดไปแล้วเจ็ดสิบใบยังไม่โผล่เลยครับตอนนี้ เอ้ยหกสิบใบยังไม่โผล่เลยครับ epic ครับ โอ้โหเรียกว่าคนมันเกลือมันก็จะเกลือจริงๆครับ และแล้วตอนนี้ก็เจ็ดสิบเก้าแล้วครับยังไม่โผล่เลยครับอ่ะยังไงวะ ไปต่อ เออไฮไลท์อีกแล้ว <laughs> พอแล้วไม่อยากได้ไฮไลท์แล้วได้ไฮไลท์เนี่ยอยากได้ทุยได้ตัวที่อยากได้แล้วนะครับก็คือโรดี้นะ โอ้โห ใครอ่ะอันนี้ เอ่อชุดแบบนี้คือสเปอร์หรือเปล่า ไม่ใช่เว้ย ทีมอะไรอ่ะ คือถ้าไม่ได้เห็นสัญลักษณ์ปัจจุบันที่ผมไม่รู้เหมือนกันนะ และแล้วก็ผ่านไปแล้วครับแปดสิบใบครับยังไม่มาสักคนเลยครับ โอ้ยคือแบบ อาจจะหมดหน้าตักอะจริงโชว์ไทม์ตู้ที่แล้วเนี่ยที่เป็นมอดิตแล้วก็อะไรนะ กิสแมนเดบอย ก็คือหมดหน้าตักเลยครับ เฮ้ยมาแล้วว่ะ โอ้โห ยังไง ยังไง แบ็คแฮมไหม ใจจริงอยากได้แบ็คแฮมแล้วก็ลองมาเป็นกับมาเกเลเล่นะครับ ชุดแดงๆแบบนี้เยอะเก้ แล้วว่าอันนี้ผมอัดเสียงตอนกลางคืนนะครับก็เลยตะโกนเสียงดังไม่ได้นะแต่ได้แบ็คแฮมนี่ก็ดีใจแล้วครับ โอ้โหโคตรหล่อแบบ แบบการ์ดแม่งหล่อจริงอ่ะเออแบ็คแฮมที่แบบ ขนาดคนที่ไม่ดูบอลยังรู้จักแกคิดดูแล้วกันนะ <laughs> เออเว้ย นะครับโชคดีมากๆครับที่ได้แบ็คแฮมก่อนนะแต่ว่ามันก็ลึกเหมือนกันนะมันก็ไม่ได้โชคดีอะไรขนาดนั้นนะครับเนี่ยเหลือหกสิบใบฮะเหลือห้าสิบเก้านะใจจริงอยากกดต่อแล้วแต่พอดีกว่าครับเหลือเก้าร้อยทองเอาไว้กดแบบ ตู้อื่นดีกว่าเอาไว้ทำคอนเทนต์กับตู้อื่นดีกว่านะครับ ตู้นี้ก็น่าจะพอแล้วแล้วว่าอ่าแล้วก็ผมกำลังทำชิเชโก้อยู่นะครับยังทำไม่เสร็จนะยังตัดไม่เสร็จเลย แล้วก็ชิเชโก้แล้วก็แบ็คแฮมต่อนะครับ อ่ะคลิปนี้พอใจแล้วกระเป๋าเบาด้วยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับไว้ในการรีวิวที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะสวัสดีครับ